คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระองค์ทรงฉุดข้าพงหลายขึ้นมาจากหลุมอันน่าสลด ออกมาจากเลนตม และวางเท้าของข้าพงหลายลงบนศิลา ก็ทำให้ย่างเท้าของข้าพงหลายมั่นคง พระองค์ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากของข้าพงหลาย เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเรา คนเป็นอันมากจะเห็นและเกรงกลัวและวางใจในพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าของข้าพงหลาย พระองค์ได้ทรงทวีพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ และพระดำริของพระองค์แก่คนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ ถ้าข้าพงหลายจะประกาศและบอกกล่าวแล้ว ก็มีมากมายเหลือที่จะนับ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายปิติยินดีที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ พระธรรมของพระองค์อยู่ในจิตใจของข้าพงหลาย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับสติปัญญาความรู้และความเข้าใจ ที่พระองค์ทรงสอนข้าพงหลายทุกๆวัน ผ่านการภาวนาพระคำของพระองค์ และโดยการทรงช่วยเหลือจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นเหตุให้ข้าพงหลายได้ขอบพระคุณพระองค์อยู่เสมอในแต่ละวันพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ข้าพงหลายนึกถึงพระดำรัสของพระองค์ที่ทรงตรัสตักเตือนคาอินไว้ว่า ถ้าเจ้าทำดีเราก็พอใจรับเจ้าไม่ใช่หรือ ถ้าเจ้าทำไม่ดี บาปก็หมอบอยู่ที่ประตู อยากตะครุบเจ้า เจ้าจะต้องเอาชนะบาปนั้นให้ได้ ข้าแต่พระเจ้า หลายครั้งหลายคราที่ข้าพงหลายล้มลงในความบาป เพราะไม่สามารถที่จะเอาชนะจิตใจตนเอง จึงทำให้ตกจากระดับอันควร โดยได้ยกอวัยวะไปใช้ในทางการธรรม ทำบาปซ้อนบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงฝึกใจของข้าพงหลายให้แกร่งด้วยฤทธิ์เดชจากพระคำ จนข้าพงหลายสามารถที่จะเอาชนะจิตใจตนเองในแต่ละวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอไฟจากฟ้าสวรรค์ เผาทำลายวิญญาณชั่วทุกตัวตน ที่แฝงตัวอยู่ในทุกคนทุกแห่งในชุมชนที่ข้าพงหลายอาศัยอยู่ และขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงลงมาเหนือผู้คนที่อยู่ภายใต้อำนาจความมืด เพื่อช่วยคนเหล่านั้นเห็นหนทางแห่งความรอด โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเจิมปากและใจของพวกหลาย ให้ประกาศพระวจนะทุกๆวัน ทั้งในขณะที่มีโอกาสและไม่มีโอกาส ขอพระองค์ทรงรับรองทุกๆคำพยานชีวิตของข้าพงหลายที่แบ่งปันออกไปนั้น ขอให้กอบด้วยฤทธิเดชและสิทธิอำนาจในพระนามของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์วางลงเหนือศีรษะของข้าพงหลายในวันนี้ ขอฤทธิเดชของพระองค์ซ่านเข้ามาในร่างกาย เพื่อกำจัดทำลายวิญญาณแห่งความเจ็บป่วย วิญญาณล่วงประเวณี และวิญญาณศาสนาจอมปลอม ที่ได้รับช่วงมาจากบรรพบุรุษให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน